สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุกูสุคนครับ มื้อนี้ครับเดี๋ยวมาชมครับ การสับกระถินและโม่กระถินครับพี่น้อง นี่ครับเราจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างหรืออุปกรณ์อะไรบ้างครับไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง อันดับแรกครับเราต้องมีเครื่องนะครับเครื่องทุ่นแรงหรือว่า นี่ครับ นี่คือเครื่องสับกระถินหรือโม่กระถินนั่นเองครับให้มันละเอียดครับ ก่อนเราจะมีนี่ครับ ใบมีด2ใบมีดนะครับ สลับกัน ใช้ขุมกำลังด้วยมอเตอร์วัตต์220ครับ แล้วใส่ขุมกำลังด้วยสายพาน วัตถุดิบเราจะมีนี่ครับ นี่คือเป็นต้นกระถินหรือว่างากระถินบ้านเฮานั่นเองครับ เบิ่งเอาสัดๆครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องตัดมาเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง ตัดเองครับ เก็บผักบุ้งพร้อมตัดกระถินพร้อมพี่น้อง นี่ครับเป็นก้านกระถินนะครับ เบิ่งให้ชัดๆเข้าเฟรมเหรอ นี่พี่น้อง นี่ครับงาพอดีพอดีครับทำโปรมือนี่ครับง่ายกว่านี้ก็บ่เอาครับพี่น้อง มันโรงงานไม่เอาครับ ประมาณนี้ครับ ไปดูวิธีการทำเลยครับพี่น้อง ยาวไป ไปเลยครับพี่น้อง ออกแม่การสู้ๆครับพี่น้องเปิดเครื่องครับพี่น้องเครื่องเสร็จครับยัดงากระถินใส่ครับพี่น้องสับไปเรื่อยๆครับพี่น้องจนเสร็จครับพี่น้องสับไปเรื่อยๆกองให้ดีครับพี่น้องช่วงนี้จากนั้นก็ตากครับพี่น้องเป็นอันเสร็จ